เก็บขาย ปล่อย แฟนซิตี้คิดว่าไงกับ เจ็ด นักเตะที่สัญญากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ครับกับ เจ็ด นักเตะที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งต้องบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยตัวซิตี้ที่กำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยถือว่าเป็น สอง ปีที่ผมว่าแมนซิตี้ต้องเจอปัญหาแน่นอนในเรื่องของแบบจะเอายังไงในเรื่องว่าจะเก็บจะปล่อยจะขาย เรื่องเนี้ยผมว่ามันน่าปวดหัวมากๆสำหรับทางด้านของตัวซิตี้แล้วก็ตัวแฟนบอลเนาะทีเนี้ยในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับก็คือฤดูกาลหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก เนี่ยซิตี้มีตัวที่กำลังจะหมดสัญญาเนี่ยหลักๆเนี่ยอยู่ เจ็ด ตัว ซึ่งถ้าเราไปดูนะครับทั้งหมด เจ็ด คนเนี่ยก็คือจะมีทางด้านของเบร์นาโด้ ซิลวา จอห์น สโตน อีกาย กุนโดกันนะครับแล้วก็แอเดร์ซอน สเตฟาน ออเทกา เจมส์ แม็กอาที แล้วก็คนสุดท้ายครับ มาคัส เบตติเนลลี่ทั้งหมด เจ็ด คนเนี่ยอยู่ใน list ในเรื่องของนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญานะครับในฤดูกาลหน้าของทางด้านของแมนซิตี้ทีเนี้ยถ้าถามว่าทั้งหมด เจ็ด คนเนี่ยแฟนๆของแมนซิตี้คิดว่าเอาเอาความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคิดว่าควรจะเก็บใครบ้างที่จะในเรื่องของอ่ะเรื่องของการต่อสัญญานะครับหรือแบบเก็บจนแบบเอ่อจนสุดท้ายปล่อยฟรีอย่างเงี้ยอ่ะลองพิมพ์เข้ามานะครับซึ่งเอาเริ่มจากทางด้านของผู้รักษาประตูก่อนก็คือทางด้านของเอเดอร์ซอนคือเอเดอร์ซอนเนี่ยจากที่ผมว่าผมทำคลิปในเรื่องของผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ไปนะจะเห็นได้ชัดครับว่าแฟนๆซิตี้เนี่ยค่อนข้างลงมติเป็นเอกฉันท์ในเรื่องของตัวทางด้านของเอเดอร์ซอนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ทั้งนะไปต่อได้และก็ให้เป็นสำรองคือแฟนซิตี้ส่วนใหญ่มองว่าตัวเอเดอร์ซอนเนี่ยยังสามารถโอเคอยู่กับทีมได้แล้วก็เป็นมือสองที่ไว้ใจได้ทีเนี้ยถามว่าด้วยสัญญาเนี่ยที่มันจะจบลงในฤดูกาลหน้ากับนักเตะกับผู้รักษาประตูเนี่ยในวัย สามสิบเอ็ด ปีในมุมมองผมผมมองว่ามันก็ไม่ได้เยอะมันต่อได้ไหมมันต่อได้แต่ว่าด้วยถามว่าค่าเหนื่อยของเอเดอร์ซอนเยอะไหมก็ประมาณแสนหนึ่งผมมองว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับกับผู้รักษาประตูเอาตรงๆผมว่ามันแอบถูกด้วยซ้ำนะกับตลอดผลงานที่เอเดอร์ซอนอยู่กับทีมมามันแอบถูกเลยแหละทีเนี้ยด้วยวัย สามสิบเอ็ด ปี กับผลงานที่อ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าโอเคเอเดอร์ซอนเนี่ยช่วงหลังๆฟอร์มตกลงไปเยอะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมาตรฐานของเอเดอร์ซอนนะครับผมว่ามันยังพอที่จะเล่นไปได้ซึ่งทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับคือผมทำคลิปเรื่องของเอเดอร์ซอนนะแฟนๆของซิตี้หลายท่านก็ประมาณว่าโอเคเก็บไว้แล้วก็ให้เป็นตัวสำรองเพราะว่ามองว่าตัวเอเดอร์ซอนเหมือนนักเตะหมดไฟอ่ะพอมันได้มาทุกแชมป์อ่ะมันเหมือนมันต้องการแรงกระตุ้นหน่อยซึ่งผมมองว่าในเคสของเอเดอร์ซอนเนี่ยถ้าได้เป็นตัวสำรองผมว่าก็ดีซึ่งด้วยสัญญาเนี่ยมันผมมองว่ากับเงิน หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะมันถูกมากครับสำหรับผู้รักษาประตูที่แมนซิตี้จะเก็บไว้ในลักษณะที่เป็นตัวสำรองอ่ะมือสองเนี่ยผมว่ามันถูกมากแล้วฝีมือมีดังนั้นถ้าตัวของเอเดอร์ซอนเนี่ยผมว่าเก็บไว้ได้ต่อสัญญาอีกสักผมว่าไม่ได้น่าเกลียดนะสองปีสามปีอย่างเงี้ยแอบผมจะรู้สึกว่าโอเคเลยกับผู้รักษาประตูมือสองนะครับทีนี้ในรายต่อไปเนี่ยก็คือทางด้านของเบร์นาโด ซิลวาเบร์นาโด ซิลวาเนี่ยเอาพูดกันตรงๆว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยทางด้านของซิลวาเนี่ยตกลงไปแบบเยอะชัดเจนมากๆซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเบร์นาโด ซิลวาถ้าผมจำไม่ผิดนะเบร์นาโด ซิลวาเคยเกือบจะย้ายไปบาร์เซโลนาในช่วงหนึ่งหรือสองฤดูกาลที่ผ่านมาประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขแล้วก็สุดท้ายอ่ะ แบร์นาโด ซิลวาไม่ได้ย้ายซึ่งณตอนเนี้ยเอาพูดกันตามตรงผมว่าด้วยวัยของ แบร์นาโด ซิลวาถามว่ามันยังเล่นได้ไหมผมมองว่ายังเล่นได้นะครับด้วยวัยสามสิบปีเนี่ยมันมันไม่ได้น่าเกลียดสำหรับการเล่นอยู่ในระดับ สูงๆของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทางด้านของซิตี้เพราะว่าเอาจริงๆถามว่าซิลวายังเล่นได้ไหมผมมองว่ายังเล่นได้แต่เราก็ต้องอย่างที่บอกคือซิลวาช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มผมว่า drop drop แบบไปเยอะพอสมควรเลยใช้คำนี้แต่แต่ยังมีมีเขาเรียกมีทรงในเรื่องของ นักเตะที่มันมันยังเล่นได้ครับมันยังไม่หมดก๊อกขนาดนั้นนะในมุมมองผมซึ่งแต่ว่าข้อเสียของซิลวาเนี่ยเราก็พูดตามตรงว่า ค่าเหนื่อยของซิลวามันเยอะมากครับมันระดับ สามแสนอะสามแสนปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยซึ่งผมมันเยอะมากจริงๆซึ่งผมว่าตัวเลขตรงเนี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่ซิตี้นะผมว่าผมว่าซิตี้น่าจะต่อเพราะด้วยวัยอ่ะมันยังไม่ถึงขั้นแบบแก่แบบอายุแบบเยอะเกินจนหมดสภาพผมว่าซิตี้น่าจะต่อแต่น่าจะต่ออีกประมาณผมว่า สองถึงสาม ปีแค่นั้นส่วนตัวค่าเหนื่อยอ่ะผมจะรู้สึกว่าน่าจะให้เท่าเดิมหรืออาจจะลดลงผมว่าผมว่าตีอ่ะแม็กซ์สุดคือเท่าเดิมคือ สามแสน แต่โอ้โหเราแต่ผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่ตัวเลขจะลดลงนะเพราะว่าสัญญามันต่อไปเรื่อยๆอ่ะกับนักเตะวัยสามสิบสามเงี้ยถ้าคุณกิน สามแสน เงี้ยโอ้โหมันก็เออมันก็ต้องนึกออกไหมมันก็ต้องอย่างน้อยคุณต้องเล่นในระดับนึงอ่ะซึ่งผมว่าตัวซิลวา อาจจะต้องลด แล้วผมว่าซิตี้น่าจะลดด้วย ก็ต้องอยู่ที่คุยแต่ผมว่าตัวซิลวาน่าจะต่อ แล้วก็ซิตี้น่าจะต่อด้วยศักยภาพอะผมว่ามันยังต่อได้ คนต่อไปเนี่ยเป็นทางด้านของจอห์นสโตน จอห์นสโตนเนี่ย เอาพูดกันตรงๆครับ ผมจะรู้สึกว่าโอเคนักเตะมันยังเล่นได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่เป็นผลดีกับตัวทางด้านของจอห์นสโตน แล้วก็ตัวแมนซิตี้เท่าไหร่อ่ะ มันจะเป็นเรื่องของ อาการบาดเจ็บที่ต้องยอมรับว่า ในฤดูกาลที่ผ่านมาจอห์นสโตนแทบไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ในสองฤดูกาลหลังสุดอ่ะจอห์นสโตนการลงเล่นเนี่ยในในเรื่องของ timing minute เนี่ย minute การลงเล่นนะครับเวลาการลงเล่นเนี่ยมันน้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลยในสองฤดูกาลหลังสุด ซึ่งผมก็แอบเป็นห่วงในเรื่องของตรงนี้แหละอาการบาดเจ็บที่เราต้องยอมรับว่าจอห์นสโตนเป็นหนักพอสมควรและด้วยวัย สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยถามว่ายังประคองตัวน้องๆอ่ะได้ไหมผมมองว่ายังประคองไปได้นะแต่เดายากครับแต่โอเคอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันจะเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการต่อสัญญาหรือการไม่ต่อจะเก็บจะขายอะไรพวกนี้นะผมว่ามันก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆในเรื่องของ homegrown นะครับซึ่งตรงเนี้ยถามว่าจริงๆไอ้กฎตรงเนี้ยในส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบคุณไปซื้อนักเตะอะไรกระล็อกกระแลอายุเยอะมาใส่ก็ได้นะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูอะไรอย่างเงี้ยคือใน กฎตรงเนี้ยผมจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนักแล้วมันไม่ค่อยเป็นปัญหา สักเท่าไหร่มันมันมันมีตัวเลือกลูกเล่นให้เยอะในการที่คุณจะเซ็นสัญญานักเตะ homegrown ตรงเนี้ยเข้ามาซึ่งถามว่าจอห์นสโตนอ่ะเก็บได้ไหมผมมองว่าก็เก็บได้นะถ้าอยากจะแลกกับสิทธิ์ตรงนั้นแต่ถามว่าเออกับสัญญาค่าเหนื่อยเนี่ย สองแสนห้าหมื่น คิดว่าคิดว่ายังไงในมุมมองผมอย่างที่บอกคือถ้าสักต่ออีกสักปีสองปีอ่ะ ไม่ได้น่าเกลียดให้อายุสักเนี่ยสามสอง สามสามเนี่ยผมว่าโอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียดเลยแต่ว่าตัวเลขอ่ะค่าเหนื่อยอาจจะต้องอย่างที่บอกคือ คืออาจจะต้องลดลงหน่อยให้มันผมว่าซิตี้อ่ะจ่ายได้อยู่แล้วแต่อาจจะต้องลดลงแบบเหลือแบบจาก สองแสนห้าหมื่น มาเหลืออ่ะ สองแสน เงี้ย สองแสนสามหมื่น อ่ะลดลงมาหน่อยอ่ะอย่างเบรโดซิวาเงี้ยจาก สามแสน เฮ้ยคุณลดได้ไหม อ่ะเป็น สองแสนแปดหมื่น เงี้ย สองแสนเจ็ดหมื่น อย่างเงี้ยผมว่าซิตี้ก็พร้อมที่จะนี่นะส่วนคนต่อไปครับอีกายกูโดกันเอาจริงๆอ่ะกูโดกันเนี่ยถือว่าผมว่าเขาเป็น นักเตะที่หมดสภาพแล้วตั้งแต่ย้ายออกจากทีมไปในรอบล่าสุดแต่ว่าโอเคแหละเป๊ปเซ็นกลับมาอีกทีอาจจะด้วยความสนิทด้วยองค์ประกอบอะไรนู่นนั่นนู่นนี่เนาะก็อ่ะเซ็นมาได้แล้วเชื่อไหมกูโดกาเนี่ยรับค่าเหนื่อยกับซิตี้อยู่ สองแสนสามหมื่น นะครับกับนักเตะวัยสามสิบสี่ปีเยอะมากนะครับซึ่งผมมองว่า จริงๆกูโดการถ้าจบฤดูกาลเนี่ยน่าจะน่าจะพอแล้วแหละสัญญานี้ผมว่าตัวซิตี้ไม่น่าต่อคือถ้าต่อเนี่ยเราก็ต้องพูดตามตรงว่าโหเป๊ปรักกูโดการมากคือนี่คือลูกรักอีกคนนึงในเรื่องของแบบถ้าเราตัดเรื่องผลงานออกนะนี่คือลูกรักในแบบโอ้โหนักเตะมันไม่ไหวแล้วต่อให้มันจะเล่นเข้ากับทีมได้มากแค่ไหนคือต่อให้มันจะรู้ระบบมากแค่ไหนรู้ใจกันมากแค่ไหนแต่มันไม่ไหวแล้วครับถ้าคุณต้องการให้นักเตะวัยสามสิบสี่เงี้ยสามสิบห้ามาแบกให้คุณเป็นแชมป์เนี่ยผมว่ามันมันยากมันจะได้เรื่องอย่างที่ผมบอกคือเรื่องของอ่าทีมพี่สอนน้องเงี้ยหรือการเรียนรู้แท็กติกสอนเด็กรุ่นใหม่สอนนักเตะใหม่ว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้ควรจะเล่นไงไอ้เงี้ยได้ครับแต่เรื่องการลงเล่นอ่ะผมมองว่าควรจะพักกูโดการได้แล้วคือกูโดการไม่ควรจะเป็นตัวจริงให้กับแมนซิตี้ได้แล้วนะอันนี้ผมมองว่าอย่างนั้นนะคือต่ออย่างที่บอกคือต่อให้เล่นได้จริงแต่สภาพของกูโดการอ่ะมันหมดมันหมดไปแล้วครับคือมันโดนรีดศักยภาพมาแบบเต็มอิ่มแล้วครับมันไม่เหลืออะไรแล้วครับถ้าเป๊ปยังฝืนใช้อีกนะผมบอกเลยนะโหซิตี้เอ้ยเหนื่อยครับแฟนซิตี้ผมใช้คำนี้ได้เลยคนต่อไปครับเป็นนักเตะดาวรุ่งของพวกเขาอย่างเจมส์แม็กอาร์ธีจากข่าวล่าสุดตอนนี้เป็นไปได้สูงที่ว่าตัวเจมส์แม็กอาร์ธีเนี่ยน่าจะย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยค่อนข้างชัวร์ครับเพราะว่าข่าวเนี่ยออกมาว่ามีหลายทีมเนาะในพรีเมียร์ลีกสนใจทางด้านของแม็กอาร์ธีแล้วก็รวมถึงบุนเดสเซเรียอาอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะสนใจเลยแล้วด้วยค่าตัวเนี่ยที่ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเนาะแล้วก็คือเท่าที่ดูทรงตอนนี้ตัวนักเตะก็ไม่ได้มีตำแหน่งแบบถาวรที่ให้ลงเล่นด้วยก็ต้องยอมรับว่ามันตันจริงๆในตำแหน่งมันแทบไม่มีช่องว่างให้ลงเล่นเลยครับถึงแม้ฤดูกาลที่แล้วอ่ะจะลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมก็จริงแต่ว่ามินิทเวลาการลงเล่นมันน้อยมากครับแล้วก็คือถามว่าอย่างที่ผมบอกคือเด็กมันมีศักยภาพไหมผมมองว่ามีนะแต่ด้วยตัวตัวเจมเนี่ยอายุยี่สิบสองแล้วซึ่งผมมองว่ามันเป็นวัยที่มันต้องได้ลงเล่นสม่ำเสมอแล้วถ้ามันไม่ได้ลงเล่นเนี่ยมันจะอยู่คาบเกี่ยวในช่วงแบบคุณอาจจะไม่เก่งเลยหรือคุณอาจจะแบบโอ้โหมีสิทธิ์เก่งขึ้นมาได้อยู่ในตลาดของแบบอ่ะฟุตบอลพรีเมียร์อย่างเงี้ยคุณอาจจะอยู่ในเล่นพรีเมียร์ได้เว้ยซึ่งณวัยตอนนี้ตอนเนี้ยผมมองว่ามันต้องเล่นแล้วแหละถ้ามันไม่เล่นอ่ะมันมันไม่มีโอกาสแล้วครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าด้วยเอ่อเขาเรียกอะไรดีกรีเนาะมีดีกรีถึงอ่ะเป็นแชมป์ล่าสุดยูยุโรปในบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ของอังกฤษเงี้ยผมมองว่าก็โอเคครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะสำหรับทางด้านของซิตี้ที่อาจจะเสียเด็กดีๆไปอีกคนหนึ่งนะครับส่วนคนต่อไปเป็นผู้รักษาประตูอย่างสเตฟานออเตกาผมว่าสำหรับทางด้านของออเตกาเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มันก็น่าสงสารนะ คือโอเคในสองฤดูกาลหลังสุดเนี่ยเขาค่อนข้างมีบทบาทมากขึ้นเนาะในการเล่นอย่างฟุตบอลถ้วยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าผมว่าได้เล่นพอสมควรเลยในเรื่องของบอลถ้วยแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเงี้ยได้เล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าเอาพูดกันตรงๆผมว่าส่วนใหญ่ ออเรกาก็คือเป็นมือสองแหละครับแต่ว่าเป๊ปอาจจะหยิบมาใช้เพราะว่าอ่ะอย่างน้อยเป็นการดันทางด้านของเอเดซอนเนาะให้มันแบบเฮ้ยกลับมาแบบมีมีแรงจูงใจในการเล่นหน่อยซึ่งออเรกาเนี่ยต้องบอกว่ารับค่าเหนื่อยกับทางด้านของซิตี้เนี่ยสูงมากนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะซึ่งอย่างที่บอกคือเอเดซอนเนี่ยรับแค่ หนึ่งแสน แต่ออเตก้าเนี่ยรับ เก้าหมื่น ผมถึงบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยดีลในเรื่องของออเตก้าถ้าวัดกันจริงๆผมว่าตัวซิตี้น่าจะปล่อยหรืออาจจะเลือกคนใดคนหนึ่งในการต่อสัญญาซึ่งเอาพูดกันตรงๆด้วยค่าเหนื่อยที่มันไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยถ้าเป็นแฟนซิตี้อ่ะเป็นคุณคุณเลือกใครอ่ะเป็นผมเหรอผมก็ต้องเลือกเอเดซอนอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยฝีมือ ผมมองว่าดีกว่าแล้วก็หนึ่งค่าจ้างต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น สิ่งที่ ตัวผมได้ตัวซิตี้ได้คือ ผมได้ตัวสำรองในคือผมได้ตัวสำรองที่สามารถเป็นมือหนึ่งได้อะผมว่ายังไงตัวเอเดซอนก็คุ้มกว่าแล้วก็มองว่าตัวออเดก้าผม ไม่รู้ดิผมจะรู้สึกว่าราศีก็ไม่ได้จับนะด้วยวัยสามสิบสองปีกับสัญญา เก้าหมื่น มันก็ได้ในเรื่องของผู้รักษาประตูสำรองทีนี้แต่ผมว่าตัวซิตี้อ่ะเขาพร้อมที่จะเซ็นผู้รักษาประตูคนใหม่อยู่แล้วแหละแต่ว่าอาจจะวางว่าใครที่เหมาะสมเป็นเรื่องของตัวสำรองมากกว่ากัน ตรงเนี้ยผมว่าไม่ไม่ได้ซีเรียสมากสำหรับทางด้านของอเตก้าจะจะเก็บจะขายจะยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เลยส่วนคนสุดท้ายเนี่ยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของมาคัสเบตติเนลลี่เนี่ยคือเพิ่งคว้ามาในฤดูกาลนี้เนาะล่าสุดเลยแต่ว่าเซ็นสัญญาแค่หนึ่งปีผมว่าตัวมาคัสเนี่ยก็คือเอามาเป็นมือสามสไตล์ของซิตี้เลยครับเหมือนสกอตคาสันคือยูไม่ต้องทำอะไรหรอกยูมาให้มัน squad เต็มแค่นั้นแหละแล้วก็เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวมาคัสน่าจะได้ในเรื่องของนักเตะ homegrown ด้วยซึ่งอย่างที่บอกคือไม่ต้องซีเรียสครับกับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งเจ็ดคนแฟนซิตี้คิดว่ายังไงบ้างครับกับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลหน้านะครับสองพันยี่สิบหกอย่างตัวผมนะผมจะรู้สึกว่าไอ้เอ่อสี่คนแรกอ่ะมันสามารถเก็บได้หมดเลยแล้วก็จะขายเลยก็ได้ในค่าตัวแบบที่ปล่อยคายวอลเกอร์อย่างเงี้ยครับห้าล้านปอนด์ก็ได้ครับไม่ได้ผิดอะไรเลยคืออะอย่างกุโดการเนี่ยผมมองว่าวัยมันเยอะอย่างเงี้ยปล่อยได้ฟรีเลยแล้วก็ทางด้านของจอห์นสโตนผมจะรู้สึกว่า ด้วยความที่มันเจ็บเยอะครับ พอมันเจ็บเยอะทีมที่จะมาซื้อผมว่ามันมันอาจจะน้อยหน่อย แต่ถามว่าโอเคพอไปได้ไหมสำหรับ ห้า ล้านปอนด์ผมมองว่าก็ได้ แบร์นาโดเนี่ยถ้าจะขายผมว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยสำหรับประมาณอยู่ประมาณสิบล้านปอนด์เงี้ยขายได้เอเดอร์ซอนก็เหมือนกันครับก็คือคือผมมองว่าถ้าจะขายขายใน rate ประมาณเนี้ยไม่ต้องสูงมากผมว่าปล่อยออกได้หมดส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นผมจะใช้คำว่าเป็นเหมือนเทรนด์ของซิตี้แล้วกันจริงๆแล้วอ่ะซิตี้ไม่ใช่เป็นทีมที่ขายนักเตะช่วงแบบอายุท้ายๆของทีมอ่ะสักเท่าไหร่นักเตะที่แบบโอ้โหทีมรีดมาแบบเต็มที่เลยเต็มศักยภาพเป็นตัวหลักอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ซิตี้อ่ะมักจะปล่อยฟรีหมดนะครับทั้งตัวหลักๆทั้งอย่างทางด้านของเงี้ยอากูโดการเงี้ยปล่อยฟรีเนาะหรือแม้กระทั่งทางด้านของ อาแฟร์นันดินโญ่นะครับแล้วก็กอมปานีอาเกโรกุลหรือแม้กระทั่งล่าสุดอย่างเควินเดอบรอยยายาตูเล่คือนักเตะที่เป็นตัว top top ของซิตี้แล้วซิตี้ใช้แบบหมดสภาพจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ซิตี้จะแทบจะปล่อยฟรีหมดดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้สี่ตัวบนเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ซิตี้อ่ะไม่ได้แคร์อะไรครับก็คือโอเคฉันปล่อยฟรีได้ฉันอาจจะให้สัญญาอีกหนึ่งเหมือนที่ผมบอกปีหรือสองปีแล้วก็ปล่อยฟรีไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าปล่อยแล้วอ่ะอย่างน้อยได้เงินกลับมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่าเขาก็เอาก่อนจากกันไปสำหรับแฟนซิตี้เนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะครับกับทั้งหมดเจ็ดคนนี้อยากจะเอ่อเก็บใครไว้นะครับหรืออยากจะขายหรืออยากจะต่อสัญญาใครก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมานะครับรักใครชอบใครก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ